สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเหมาะกับมือใหม่นะผมเนาะที่ปลูกในรอบการปลูกแรกๆของการที่เคยได้ปลูกมาเนาะแล้วแบบ การเก็บเกี่ยวนะยังไม่ชำนาญพอในการดูลูกว่าลูกเมล่อนที่เราปลูกเนี่ย แก่เหมาะสมหรือยังเนาะในการที่จะเก็บเกี่ยวนะครับผมอย่างที่ผมเคยสอนไปเนาะการดูลูกว่าสุกไม่สุกแล้วเนาะที่ผมเคยทำคลิปเก่าๆไปว่าให้ดูอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นดูใบติดลูกเนาะ ดู รอยทางเดินปวก ดูหนวดมานะผม หนวดตรงเนี้ยครับผม เนาะถ้าหนวดถ้าคอหนวดไม่หักเนี่ยก็สามารถสังเกตได้หรือว่าดูที่ การแตกที่ขึ้นขั้วนะครับผมก็จะเป็น ปัจจัยพื้นฐานที่เราจะดูประกอบนะครับผมว่าลูกมันสุกหรือไม่สุกนะครับผมแต่องค์ประกอบพวกเนี้ยบางสายพันธุ์เนี่ย ตูดมันอาจจะไม่ได้มีรอยเดินปวกหรือว่าบางสายพันธุ์ก็อาจจะไม่ได้มี การแตกขึ้นขั้วนะครับผมเนาะบางสายพันธุ์เนี่ยโอ้ ขั้วตรงฐานขั้วเนี่ยเรียบไปหมดเลยผมลายมันไม่แตกเข้านะครับผมเนาะโดยหลักๆแล้วเราจะใช้หลายๆองค์ประกอบดูนะผมบางสายพันธุ์มันก็จะมีองค์ประกอบที่มันมีอะไรให้เราดูหลายๆอย่างเนี่ยก็ จะเป็นที่สังเกตได้หลายจุดนะครับผมแต่บางสายพันธุ์บางจุดก็ไม่มีให้สังเกตนะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ยเนาะถ้าเราเป็นมือใหม่ที่ปลูกเมล่อนในรอบแรกๆเนี่ยเนาะเราก็ผมขอให้ยึดวันเคลมตัดก่อนนะครับผมวันเคลมตัดก็คือวัน ที่ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาบอกมาผมว่าอายุหลังผสมกี่วันนะผมอย่างลูกเนี่ย38-42 วันนะก็ยึดวันเคลมเขาก่อนเนาะเนี่ยก็จะเป็นวันที่นับไปแล้วก็ตัดได้เลยนะครับผมวันเคลมตัดเนี่ยมันก็จะไม่หนีจากที่เขาระบุมาเท่าไหร่นะผมแต่ถ้าบางทีในฤดูร้อนเนี่ยวันเคลมตัดเขาเคลมมาประมาณนี้มันก็อาจจะสุกเร็วกว่าไปสักนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติครับผมเพราะว่าช่วงแสงมันยาวเนาะช่วงฤดูร้อนแล้วอากาศบวกอากาศร้อนเนี่ยเมล่อนมันก็สุกไวด้วยครับผมแต่ถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยช่วงที่แสงแดดน้อยๆเนี่ย วันเคลมตัดเขาเคลมมา40วันนะอาจจะเลทไป42วัน43วัน44วันหรือ45วันก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าบางทีแบบ ฤดูหนาวเนี่ยช่วงแดดมันสั้นเนาะพระอาทิตย์ขึ้นช้าแล้วก็พระอาทิตย์ตกเร็วช่วงกลางวันมันสั้นก็จะทำให้เมล่อนของเราสุกช้าลงนะครับผมหรือว่าช่วงฤดูฝนก็ช้าเหมือนกันนะผมเนาะบางวันแดดหายไปทั้งวัน 2-3 วันหรือว่าแดดหายไปอาทิตย์เนี่ยเมล่อนของเราก็สุกช้าได้เหมือนกันนะครับผมแบบนี้เราจะหาจุดที่ ตัดแล้วเมล่อนมันสุกพอดีได้ยังไงนะผมเรายึดวันเคลมไว้ก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็สังเกต คุณสมบัติภายนอกเนาะแบบที่ผมเคยสอนไปอ่ะเนาะสุดท้ายแล้ว ก่อนเราจะตัดยกลงเรือนเนี่ย ให้เรามาผ่าเทสสักหนึ่งลูกนะครับผมในแปลงของเรานะยึดวันเคลมไว้ก่อนแล้วก็ดูองค์ประกอบของมันใบมันซีดหรือยังนะใบติดลูกซีด รอยแตกขึ้นขั้วหรือยังเนาะหนวดแห้งหรือยังหรือว่ามี รอยทางเดินปลวกหรือยังนะ ถ้าเราเห็นองค์ประกอบแบบเนี้ย ว่ามันครบมันมีแนวโน้มว่ามันจะสุกแล้วประมาณ 80% เนี่ยให้ลองผ่าก่อนนะผมผ่า test ดูสักหนึ่งลูกนะอย่าเพิ่งตัดนะครับผมอย่าเพิ่งตัด ต้อง test ก่อนนะ test ก่อนสักหนึ่งลูกในแปลงเรานะดูว่ามันสุกหรือยังนะทำไมเราต้องหาจุดความสุกที่พอดีนะครับผมเนาะเพราะว่าความสุกที่พอดีเนี่ยจะเกี่ยวกับ ความอร่อยของเมล่อนด้วยนะครับผมบางทีเราตัดอ่อนไปเนี่ยเมล่อนยัง เนื้อมันไม่สุกจริงอ่ะมันยังไม่ค่อยอร่อยนะแต่ถ้าเรา ตัดเนื้อที่มันพอดีเนี่ย มันจะมีความอร่อยขึ้นมานะผมมันจะต่างกันนะถ้าเราตัดเนื้อเขาได้แบบ สุกแบบได้ที่ระดับหนึ่งนะเนาะกลิ่นสาบเขียวหรือว่าสาบดิบสาบกลิ่นแตงอ่อนเนี่ยมันจะไม่มีนะผมมันจะเป็นกลิ่นหอมนะผมแต่ถ้าเราตัดอ่อนไปเนี่ยกลิ่นก็จะ เหมือนกลิ่นสาบแตงอ่อนอยู่อะบางทีแบบตัดเร็วด้วยความหวานไม่ถึงด้วยนะผมน้ำตาลยังเคลื่อนเข้าลูกได้ไม่เต็มที่นะผมมันก็ความหวานก็จะ drop ไปนะครับอย่างถ้าเราจะตัดเนี่ยเราก็เลือกลูกที่มันขี้เหร่ขี้เหร่อะเนาะเพราะว่าในแปลงเรามันต้องมีลูกขี้เหร่บ้างแหละเนาะเราก็เลือกลูกขี้เหร่เป็นลูก test นะผมลูกสวยๆเราก็จะเก็บไว้ขายนะผมเล็งไว้เลยครับผมว่า ต้นของเราน่ะ บางทีเราอาจจะเลือกลูกที่มันเล็กที่สุด หรือว่าลูกที่ลายไม่สวยเนาะเราก็จะเลือกไอ้ลูกที่มีตำหนิเนาะเพราะว่า หรือว่าใครจะ test ลูกสวยๆก็ได้นะ test ได้เหมือนกันนะผมเนาะแต่ผมเลือกลูกขี้เหร่ไว้ก่อนนะเนาะถ้าลูกขี้เหร่ต้นแบบ ต้นไม่สมบูรณ์เนี่ยถ้าเราผ่า test แล้วมันอร่อยเนี่ยแน่นอนต้นที่สมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนมันต้องอร่อยอยู่แล้วครับผมเนาะขนาดต้นขี้เหร่ยังอร่อยเลยเนาะต้นสมบูรณ์ก็ต้องอร่อยแน่นอนนะผมการผ่าชิมผ่า test เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะผมซึ่งเราจะรู้ว่าเนื้อมันอยู่ในระดับไหนนะครับผมว่าถ้ามันไม่สุกเนี่ยมันก็ยังสาบติดเขียวหรือว่ามีเม็ดยางอยู่เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามันไม่สุกจริงๆเนาะเราก็จะ ประมาณลากวันต่อได้อีกนะครับผมหรือว่าเราผ่าแล้วมันสุกพอดีแล้ว ก็แสดงว่าเราสามารถตัดได้ทั้งแปลงแล้วเนาะก็จะเป็นเกณฑ์ดูแบบนี้ผมการผ่าเนี่ยคือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับผมในการเช็คเนื้อว่าสุกพอดีหรือยังนะครับโอเคอย่างตอนนี้นะของผมนะผมปลูกหลักๆผมปลูกบารมีนะผมเนาะเพราะว่าลูกค้าผมชอบบารมีกันอย่างอันนี้ผมปลูกมาได้ประมาณ30จะ40วันละน่าจะ39วันกว่าๆแล้วเนาะ ผมปลูกในฤดูร้อนเนาะก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะสุกระดับหนึ่งแล้วเนาะใบติดลูกมันก็ซีดๆแล้วอันนี้ใบที่2ก็โทรมๆแล้วผมก็จะผ่าเนื้อเช็คกันนะผมว่า มันสุกอย่างเนาะเพราะว่าก้นมันก็เนี่ย เดินปวกละเนาะมันก็แตกมีแตกลายขึ้นขั้วค่อนข้างเยอะนะผมดูแล้วมันเกิน 80% ละแล้วก็ เพื่อให้มีความมั่นใจนะผมจะผ่าดูเนื้อข้างในมันนะผมเนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองผ่ากันนะ โอ้โห ผมว่าน่าจะสุกถึง 80% ละ นะ เพราะว่าองค์ประกอบของมัน ค่อนข้างสุกเยอะ เดี๋ยวนะครับ มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวลองดูเนื้อกัน ชูโอ้โหใช้ได้ครับผม แบบนี้เกิน 80% ละ นี่นะครับผม ผมก็จะได้เนื้อแบบนี้ อย่างเงี้ย ประมาณ39วัน ดูสีดูอะไรก็โอเคครับผม ใช้ได้ละ เดี๋ยวขอดม กลิ่นหอมโอเคครับผมก็แบบนี้ก็ ที่จริงก็สุกโอเคนะ ที่จริงก็ตัดได้ทั้งแปลงละแต่ผม คิดว่าผมว่ายังไม่พอใจ ในสีของเขาอะเนาะ น่าจะลากอีกสัก2วันนะครับผมเนาะตอนนี้39วันกว่าๆก็อาจจะไปตัดที่41วันเนี่ย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ว่ามันหวานไหม เนี่ยผมการชิมคือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับผม ดีที่สุด เพราะว่าเราจะรู้ว่า ความสุกของเนื้อมันประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะ14ขึ้นละ อร่อยแล้วครับผม ใช้ได้ น่าจะประมาณ 14-15 บีละ เนาะ เดี๋ยวขอลากให้สี หรือว่าสีตรงเนี้ยมันกิน เข้าชิดเปลือกอีกสักนิดนึงสักวัน2วันเนี่ยก็พอละ เนาะเพราะว่าบารมีมันเป็นสายกรอบเนาะอาจจะไม่ต้องลากวันเยอะแล้วก็ความหวานได้ละกลิ่นเนื้อก็ไม่ได้สาบ ดิบแล้วนะครับผมเนาะ เห็นไหมเราผ่ามาไม่มีเม็ดยางนะ เนี่ยไม่มีเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะถ้าเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนี่แสดงว่า เมล่อนมันยังหนุ่มอยู่นะครับผมมันยังอ่อนเนาะ ยังมีเม็ดยางอันนี้ไม่มีเม็ดยางละ ก็ถือว่าโอเคแล้วนี้เกิน 80% แล้วเนาะ จะเข้าใกล้ 90% ละเนาะ85 90แล้วแหละเนาะ เดี๋ยวรออีก 2-3 วันนะผมอยากให้มันสุกมากกว่านี้นะครับผมเนาะความหวานก็น่าจะได้ขึ้นอีกสักนิดนึงอะได้อยู่ หลายๆคนก็ถามมาว่า ความสุกที่พอดีคือประมาณไหนนะผมเราจะรู้ได้ไงผมก็ <laughs> มันก็ตอบไม่ง่ายแหละเนาะ การตัดชิมเนื้อเนี่ยเป็นวิธีการ วัดค่าความสุกได้ดีที่สุดนะครับผมเนาะหรือว่าเราปลูกในแปลงเราอะก่อนเราไปตัดขายจริงๆอะขอให้มาเทสก่อนนะผมสักลูกหนึ่งอะเนาะ เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าความสุกมันประมาณไหนส่วนมันยังดิบอยู่เนี่ยเราก็จะพอแบบ ประมาณว่าเฮ้ยอีกกี่วันควรจะตัดดีเนี่ยเราก็ยังกะเกณฑ์ได้อยู่เนาะแต่ถ้าเราไม่ผ่าดูอะ มันก็จะไม่รู้เลยนะผมว่าความสุกของเมล่อนที่เราปลูกมันอยู่ในระดับไหนนะครับ เนี่ยแหละสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการผ่าชิมครับผมเนาะยึดวันเคมก่อนแล้วก็ดูองค์ประกอบความสุกเนาะในลักษณะต่างๆของมันว่าจุดนี้เป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าสุกแล้วเนาะก็ยึดวันเคมไว้แล้วก็ดูองค์ประกอบภายนอก เสร็จแล้วลองมาผ่าชิมดูนะครับผมเนาะ ถ้ามันไม่สุกเราก็ยืดวันไปอีก เนาะแต่ถ้ามันสุกแล้วเราก็ตัดเลยสมมติว่าเราพอใจในเนื้อมันแล้วเนาะ ที่จริงมันอาจจะยังไม่สุกแบบสุดๆหรอกแต่เราพอใจในเนื้อว่าเฮ้ยประมาณนี้ เราจะตั้งขายอีกกี่วันถึงจะหมดเนาะบางทีเราอาจจะต้องตัดก่อนนะเราตัดแก่จัดไม่ได้เนาะว่าตัดแก่จัดแล้วเนี่ยการเก็บเกี่ยวหลังการตัดไปแล้วเนี่ยมันจะเก็บได้ในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับผม อาจจะต้องตัดก่อนสักนิดนึงเพื่อให้เราได้มีเวลาไว้ตั้งขายนะครับผมอีกหลายๆวันนะครับผมเนาะ แล้วเราไปตัดแก่จัดเนี่ยโอ้โหไปตั้งวางขายบางทีแบบ3 วัน 4 วันเนี่ยโอ้โหก็เริ่มจะ ยังไงครับผมเนื้อก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเนาะอาจจะเริ่มเสียแล้วเนาะถ้าเราตัดช้าๆเนาะแบบตัดแบบง้อมงอมงอมจัดๆอ่ะเนาะ ที่เราอาจจะต้องตัดเร็วสักนิดนึงเนาะพอความหวานได้ความสุกมันได้ที่แล้วก็โอเคก็ตัดได้เลยผมอันนี้เป็นในกรณีที่เราปลูกขายเนาะแต่ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ปลูกเยอะนะปลูกสัก5 ต้น 10 ต้นเนี่ย แนะนำให้ลากไปแก่ๆเลยครับผมเนาะแก่จะจัดเลยแหละเนาะเพราะว่ายังไงแล้วเราก็ต้องกินเองอยู่ดีแหละเนาะเพราะว่าเราอาจจะตัดแล้วใส่ตู้เย็นแล้วกินเลยอะไรเงี้ย มันก็สามารถไว้แก่จัดได้ครับผมเนาะแก่จัดนี่อร่อยมากนะครับผมเนาะอาจจะได้เปรียบกว่าคนที่เขาปลูกเพื่อขายนะผมปลูกเพื่อขายมันต้อง รอระยะเวลาการได้ขายด้วยเนาะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้จำหน่ายวันเดียวหมดเนาะเพราะว่าเราต้องทิ้งวัน ที่เผื่อว่าเราจะขายให้หมดอีกหลายวันนะผมแต่ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ยบางทีแบบ กินแบบ 2-3 วันหมดเนี่ยก็ปล่อยให้แก่จัดเลย อร่อยมากครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางได้ บ้างนิดนึงนะสำหรับ มือใหม่ที่ปลูกเมล่อนแล้วยังหาจุดที่แบบว่ายังไม่ลงตัวกับว่าเฮ้ยความสุกเท่าไหร่กี่วันดีจะตัดนะครับผมเนาะก็ให้ยึดจากการที่เราผ่ากินเน่ะเป็นหลักนะครับผมเนาะถ้าเราผ่าชิมแล้วเนี่ยเนื้อมันได้ที่ไม่มีการสาบเขียว หรือว่าเนื้อกินไปแล้วเนี่ยอ๋อความหวานถึงละอะไรเงี้ยก็โอเคถือว่าโอเคตัดได้นะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดคาบเรียนแล้วครับผมเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผม โอเคขอบคุณครับ